ฮะ อ๋อ ใครรับก้อนใหม่ G12 นะ รีวิวก้อนนี้ รอเรือ34นะคะ นี่ไง หนึ่งอัน อ๋อขอบคุณนะคะพี่
510 51นี่ไป
มาดูงานค่ะกระบอกเล็กกัน รีไวรุ่นนี้ ลูกค้าพม่าชอบ เมียนมา customer best seller
หนิมเขียว
ป้าย AR Adult ยังมีไหมครับ มีค่ะพี่ เหลือไม่เยอะแล้ว
510ดูสีเขา
อือหือ สวยมากเลย
เอว 31
นี่ชักแชทเลยนะพี่ป้าย AR นั่นด้านหลังน้องแพ็คป้าย AR เพียบเลยตอนเนี้ย
โอ้โหดูสี510อย่างสวย
สวยจังเลยอ่ะ สวยมากเลย
Super Black
โอ้ ย
Super Black Black เข้มๆอย่างเงี้ย
ฟิล์มรู้ป่ะว่า510 511อ่ะสีแปลกๆโอ้โห
เดตเต้า
สีแปลกๆแบบนี้ขายดีมากเลยนะ
ขายดี ทรงก็สวย
ในช็อปมันไม่มีสีแบบนี้ ในช็อปไม่มี มีประมาณกี่ลูกไม่สามารถนับได้นะคะตอนนี้ เพราะว่ามันเป็นระบบ CF มันเป็นระบบ CF ดูดออเดอร์ลูกค้าเขาก็เหมือนใครสั่งเข้ามามันก็ดูดเรื่อยๆอ่ะพี่ คือถ้าจะรอตอบจำนวนก็คือต้องรอตอนเย็นเลยอ่ะปิดร้านเลยอ่ะพี่
เงี้ย Big E
จะรับกี่สอบพี่ก็รีบแจ้งเลย
510 Big E พรีเมียม
บิ๊กอีมีด้วย สีแปลกๆขายดีมากนะ สีครีมสีเขียวสี midnight อย่างเงี้ยขายดีนะเพราะว่าสีในช็อปมันไม่มี510 511ในช็อปแบบมีแต่สีดำสียีนเข้มสียีนอ่อนสี blue อ่อนๆแค่นั้นอะมีอยู่ประมาณแค่4สีเอง สีที่มันเป็นสีแปลกๆอะไม่ค่อยมี
หายาก มา511 L32 แบ็ค
ลูกเมื่อกี้อ๋อพี่ดำลูกนี้ พี่เติร์กถามพี่โก้ก่อน
L32 ยาว32
ซิปใช่ไหมพี่รีวายซิปเมื่อกี้เนาะ พี่ดำถามพี่เติร์กก่อน ก็ไม่ค่ะถามพี่โก้อะ
ตัวนี้งานอียิปต์
ในไลฟ์มันดูสว่างมันดูจ้ามาก
ตัวจริงเข้มนะ จริงเข้ม
แล้วฟิล์มไปเดินข้างในเลย เข้าไปอีก เนี่ยพี่สีจริงของแกง ถ้าสีเข้มก็สีเข้มแบบนี้เลยเนี่ย ดำแบบดำแบบนี้เลยอ่ะ
แบ็คเข้มๆเลย
ใช่แต่ว่า
ตัวจริงเขาแบบสวย511 L31 งานปาเก ป้ายอา ตัวนี้ออกเป็นเทาเทาวะสีเทาควันบุหรี่
ควันบุหรี่
สวย ผ้าแน่นเปี้ย
พี่โก้
511
สรุปให้ใครอ่ะ พี่โก้ กระสอบรีวิวพี่โก้สรุปให้ใครอ่ะ พี่เอาไปแก้ให้หน่อย
L32 511
เนี่ยกระสอบใหม่นะไม่ใช่รีวิว
งานเคลียร์แลน เนื้อผ้าแน่นเปี้ย สวยมาก511 แบ็คแคป ป้ายอา510 Big E
เออ
กระบอกเล็กสวยๆเลย
อี510
Big E ป้ายหนัง
โคตรเดฟอ่ะไม่กระบอกเล็กนะถ้า510เนี่ย เดฟเลยอ่ะ เดฟเลย เห็นชัดไหมพี่ Big E นะ Big E เดฟเดฟ
511 L33 ยาว30ผ้าสวยมาก ผ้าเขาสวยนะ ผ้าเป็นเส้นๆนะ
พี่ฟิล์มขยับมาอีก ขอบคุณค่ะพี่โอนแล้วค่ะ
ใช่ไหม
โอเคได้
511 เอว32
ตัวนี้เขาจะมีแค่2รุ่นค่ะในกระสอบ510 511มีแค่2รุ่น
ดูทรงเขาสวยอะ
เขาจะมีแค่2รุ่น
ทรงสวยมาก นี่งานเดสก์ท็อป
ป้ายห้อยพี่ป้ายห้อยสีเขียว
แปลกๆขายออกก่อนเพื่อน511ตัวนี้
หายากเลย ป้ายอยู่เต็มเลยอ่ะ นี่ ป้ายอยู่ครบนะ ทรงสลิมนะคะเป็นงาน deadstock ค่ะงานมือหนึ่ง สีเขียวเหนียวซับ
511 เอว32ยาว32ป้ายอา ทรงสวย กริบ
ใครอยากได้ก้อนใหม่ลูกใหม่ G12 นะ
สวยมาก
ก้อนใหม่ลูกใหม่ G12
Super Black 511
อย่างเข้ม
เอว32ยาว32ไซส์ก็อยู่ประมาณนี้นะลูกค้า
เข้มมาก
ไซส์ไม่หนีกัน ตัวนี้งาน เม็กซิโก เม็กซิโก black เข้มๆ สวยมาก511เอว31เข้มผ้าแน่นเปี้ย ตูดเป้าไม่ขาว ไม่บาง
ก้อนใหม่รหัส CF ด้านบนได้เลยส่วนใครจะรับก้อนนี้รอเรือ34ค่ะ ก้อนที่เปิดอยู่ ก้อนรีวิวรอเรือ34เด็ดโต้อีกแล้วฟิล์ม
เดต็อก
ตัวที่2แล้วอ่ะ
510เอว31
ตัวที่2แล้ว
ตัวนี้เข้มมากเลย
เด็ดตอกเลย
ชัดไหม
สีเข้มๆเลยอ่ะ
สีจริงประมาณนี้นะลูกค้าสีจริงอ่ะ เข้มมาก
เข้มมากเลยอ่ะ มันดูขาวใช่ไหม
510ตัวนี้
เดี๋ยวดูรูปพี่เดี๋ยวดูรูปก็พี่จะเห็นว่ากางเกงมันสีเข้มมากจริง เนี่ย พี่จะเห็นว่ากางเกงอ่ะมันสีโคตรเข้มเลยอ่ะอ่ะ เนี่ยพี่เห็นไหมเข้มมากเลย โคตรเข้มเลย
คือหน้าร้านมันแสง ขาวอ่ะ
เข้มมากเลยอ่ะ
แต่เข้าข้างในก็เหลือง
พอเข้าข้างในแล้วมันเหลือง เข้มมากเลยพี่กางเกงอ่ะ เดี๋ยวรอบหน้าเปิดไลฟ์หลังร้าน
511งาน deadstock deadstock ป้ายห้อยครบ
งานมือหนึ่งงานมือหนึ่ง งานมือหนึ่ง จะให้ลูกค้าเห็นยังไงวะว่าสีกางเกงมันเข้ม48 ดอลลาร์ ตัวนี้
ป้ายอยู่ครบ
48 ดอลลาร์ เนี่ย48 ดอลลาร์
511 เอว30ไซส์ดีมาก
ไซส์สวย เพราะสีมันเข้มมากนะ ให้ลูกค้าดูไงดีไปเปิดหลังร้านไหม ไปเปิดในที่มืดไหม เออ
เปิดที่มือก็เหลืองอีกอ่ะ
ใช่นั่นแหละ <laughs> ปัญหา
511 เอว32ยาว30ตัวนี้ออกสีแบบเทาควันบุหรี่
อย่าให้ลูกค้าเห็นสีชัดๆน่ะ ว่าเฮ้ยสีของมันแบบ มันดูเข้มจริงอ่ะ
511เอว32สีกรมสีกรม
กางเกงมันดูเข้มไหมพี่กางเกงมันเข้มมากเลยนะ น่าดูดิมันดำมันก็ดำมากๆเลยนะ
ดำสนิทเลยอ่ะ
เราอยากจะมาเปิดให้ลูกค้าได้เห็นชัดๆไงเราก็เลยมาเปิดหน้าร้าน
511เอว33ยาว32เนี่ยยีนแบบยีนเข้มอะ
เนี่ยดูดิ ตูดเป้าแน่นๆเป้าเต็มๆแน่นเปรียเปรีย ป้ายหนังเนี่ยดู ป้ายหนัง อย่างสวย
ผ้าสวยมากตัวนี้
สวยมาก สวยมากเลยอะ
ตัวนี้ผ้าสวยมาก
รีดอย่างเดียวก็สวยแล้วพี่
511 เอว 32ยาว 32
รีดอย่างเดียวก็สวยแล้ว
ผ้าสวยมากตัวนี้
ค่าบริการในการรีดกระสอบละ
300 บาท
300 บาทเท่านั้นนะคะ
ป้ายหนัง
รีดอย่างเดียวตัวนี้เป็นงานป้ายหนังจ้ะ ดูไซส์ดิพี่32 32เนี้ย ไซส์เขาดีเกินอ่ะ
511เอว 32
ไซส์หน้าขายด้วยนะ32 32นะ ไซส์หน้าขาย
ไซส์สวย เอว 32
เนี่ย นี่ก็ป้ายหนังอะ511อะ32 32ตัวนี้มันเหมือนงานใหม่อยู่เลยอะแถบมันหลุดเนี่ย
งานใหม่อยู่
แถบไซส์มันหลุด
ใช่ใช่
เหมือนยังไม่ได้เหมือนยังไม่ได้ใช้อะไรประมาณเนี้ย
งานใหม่ดีๆนี่เอง ป้ายหนังนะ
เสียงดังนิดนึงนะคะเขากำลังทำถนนด้านหน้า กำลังทำถนนอยู่ด้านหน้าพี่
511 L34 งานเคลียร์แลนซ์
ใครชอบก้อนใหม่จัดไป ให้ไว ก้อนใหม่จัดไปเลย สีนี้ก็สวยนะพี่ว่าเนี่ย
511
ผู้ชายใส่ก็ดูแบบ ขับผิวดีนะ
L34 ใช่ สวย
เออขับผิวดีอ่ะนี่ดูสีนี้นะ ลูกค้าพม่าชอบมากเลยนะกระสอบที่มีสีสันเยอะๆอ่ะ เออ โอ้สีนี้ก็สวยว่ะ
511
ใส่แล้วดูผู้ดีมากเลย
L36 ไว้แท็บตัวนี้ยาว 32
โอ้ย 510
สวยมาก ออกสีเขียวขี้ม้าแบบบางๆ
เขียวแบบเขียวพาสเทลอ่ะประมาณนั้นอะ เขียวแบบพาสเทลอ่ะ ประมาณแบบพาสเทลนะพี่เนาะ
บิ๊กอี511
โอ้
L32 ยาว 34
เสียงดังหน่อยนะคะเขาทำถนนด้านหน้า
บิ๊กอี ดำเนียนเลยอะ พรีเมียม
นี่ แป๊บนึงนะ อ่ะขึ้นมาอีก มาด้านหน้าอีก นี่นะคะฮาวายมีค่ะ45 โล เสื้อฮาวายมี E ตัวใหญ่นะคะ
อีหยอยอีหยอย
E ตัวใหญ่พี่รอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวหนูให้กล้องโฟกัสก่อน นี่ E ตัวใหญ่
ดำเข้มมาก
สวยดี ฮาวายเท่าไหร่ทักข้อความได้เลยพี่จ๋า ทักข้อความคุยกับน้องแอดมินได้เลย ไซส์ดีนะ510 511นะ ไซส์เขาแบบ28 ถึง 36โดยประมาณนะคะ
510 L30 ไว้แท็บ
30ค่ะ
ไว้แท็บ
ไว้แท็บ เอวเท่าไหร่30เองพี่ดูดิ
30 32 34 36ประมาณนี้นะ
เออไซส์ดีมากอ่ะ
นี่511 L36
36ไซส์ไข่ดี อาเซียชอบ นี่ ไซส์ไข่ดี
สีม่วงพาสเทล
มันออกสีเหมือนคล้ายๆสีเปลือกมังคุดอะเออ
มังคุด
สีพวกนี้แปลก ไม่ค่อยเจอหรอกในช็อปอะ ใครอยากได้ใครอยากได้สีพวกนี้นะส่วนใหญ่ต้องซื้อจากงานกระสอบผ้ามือสองเพราะถ้าไปซื้อมือหนึ่งในช็อปไม่มี
511 เอว36
ในช็อปก็คือแบบเป็นสีเดิมๆที่แบบว่า ไปก็เจอแต่สีแบบเนี้ย สีแปลกๆแหวกแนวไม่มีอ่ะพี่ ใครอยากได้แบบสีแปลกๆแหวกแนว ก็คือคุณต้องเปิดจากกระสอบผ้ามือสองอย่างเดียวอะ
511เอว 32
งานต่างประเทศอะ
ดำกริบ
ทรงกระบอกเล็กเป็นทรงที่ ขายได้ตลอดพี่ขายได้ตลอด ได้ยินอยู่ กระบอกเล็กเขาจะแบบขายได้ตลอดใส่ได้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวนี้ไม่ว่าจะเป็นวัยทำงานเนี่ยแบบเนี้ยคือขายลูกค้ากลุ่มทำงานได้เออเป็นโทนสีกากีอย่างเงี้ยขายคนทำงานได้แล้วมันเป็นกระบอกเล็กอะไรอย่างเงี้ยบางคนเขาชอบใส่ประมาณนี้ไง
511 เอว 28
อืม ใช่
อ๋อตัวนี้เป็นผ้า ผ้าชิโน่
ผ้าชิโน่
ผ้าชิโน่511เนี่ยใส่แบบทำงานนะ
อืมใช่ใส่ทำงานได้เนี้ย คือกระสอบของ510
ผ้าชิโน่
511อ่ะ มันจะออกกระบอกเล็กหมดเลย แล้วเวลาที่เราเปิดมาพี่ยังเหมือนแบบ เป็นสีน้ำตาลหรือสีดำเราสามารถขายกลุ่มลูกค้าที่เขาใส่ทำงานได้ ตัวไหนที่มันเป็นสีเขียวสีสนิมอะไรเงี้ยเราสามารถขายกลุ่มลูกค้าวัยรุ่นที่เขาชอบได้ ตัวไหนที่แบบเอว36อะไรเงี้ยเราขายกลุ่มลูกค้าที่แบบเหมือนอ่ะเขาเรียกว่า ไซส์อาเซียเออ ก็คือแบบ ชอบใส่กระบอกเล็กอะประมาณนั้นอะ
511
เปิดแล้วมันก็ไปต่อได้หมดอ่ะมันมีลูกค้าหลากหลายหลากหลาย ช่วงอายุ หลากหลาย generation ในกระสอบเดียว
511ผ้าเส้น
ไปอา
ผ้าสวยนะผ้าเป็นเส้น
เสียงดังหน่อยนะคะ
511
สีดำมันดำมากเลยนะพี่มันดำกว่าในกล้องเยอะเลยอ่ะ
ดำ มันดำเข้มเลย511เอว32
สีกางเกงมันดูเข้มกว่าในกล้องเยอะมากนะ โอ้โห
511 L30 งานเม็กซิโกตัวนี้
เม็กซิโกจ้ะ
ผ้าแบบออกด้านๆ งานเม็กซิโก
ไซส์สวยอะ สวย ดูสินั่น สวยทุกตัว
511 34ยาว30
นั่นไง ไซส์ไข่ดีความยาวได้
ไปขาเดิมเดิม
ความยาวได้ไซส์ไข่ดี พร้อมเสิร์ฟเลยลูกค้าเนี่ยดูดิ มันแทบจะไม่ต้องทำอะไรมากแล้วอ่ะมันไม่ต้องเปลืองน้ำยาซักผ้าเลยเพราะว่า
511
กางเกงมันไม่เปื้อน
L34 ยาว32
ไม่เสียเวลาซักผ้าเลยอ่ะกางเกงมันไม่เปื้อนอ่ะ
รีดอย่างเดียว
เรียกอย่างเดียวพอแล้วอ่ะไม่ต้องไปเสียตังค์แบบซักอะไรอย่างเงี้ย ประหยัดงบไปอีก
511 36ยาว30เก็บมาก
510 511เป็นอีกหนึ่งทรงนะคะ ที่ฮิตแล้วก็เล่นกันค่อนข้างเยอะนะคะ
สวยมากเลย
511 L33 เม็กซิโก ป้าย R
ป้ายอาจ้ะ เปิดของสวย 7A ไม่ปวดหัวพี่ อ่ะ
511 36มาด้วยตรงนี้
พี่ดำ
เข้มมาก
ป้า511
511 L31
ต้องรอโฟกัสก่อน
511 L28 ไซส์ดีไซส์ไม่หนีกันนะ28 29 30 31 32 33 34
511 34ยาว30เข้มมากเลย
เสียงดังหน่อยนะลูกค้า ข้างนอกเขาทำถนน
หน้าร้านทำถนนพอดีลูกค้าเสียงมันก็เลยดังนิดนึงไม่นิดเลยเนี่ย511 34ยาว30ไซส์ดีความยาวดีเข้มมาก
511ป้ายหนัง
สนิมเขียวสนิมเขียว
ตัวนี้ป้ายหนัง
511 34ยาว30สนิมเขียว สีสวย นี่ป้ายอาด้วย34ยาว30
511 L34
โอ้สนิมเขียวแล้ว511 L 32ยาว32สนิมเขียวสีพิเศษนะลูกค้า มันอาจจะวูบวาบสักหน่อยหนึ่งนะลูกค้า แต่สีจริงอะเข้มมาก
นิ่มเขียว511 L33
นี่ผ้ายังหนาเลยตัวนี้
ผ้าแน่นงานสวย ตอนนี้511 L36 ยาว32
511 L 36ยาว34งานอียิปต์ลูกค้าตัวนี้อียิปต์เด้อ ผ้าสวย สวยมาก
511 L32 เนี่ยออกเป็นสีเขียว
ลูกค้าสนใจกระสอบใหม่พิมพ์ G12 นะลูกค้าเว้นวรรคแล้วก็จำนวน
ออกสีเขียวนะตัวนี้
สวยที่มา
เขียวขี้ม้า
511 32ยาว32ไซส์โดยรวมแล้ว36ลงมาเลย
510 L32 ป้าย R ยาว30แบ็คเข้ม เข้มเลยเข้มมาก สูตรเป้าไม่บาง
ผ้าแน่นๆ
ขายได้ทุกตัว ทำราคาได้ ดำเข้มๆเลย
511พรีเมียม E 31ยาว30กระบอกเล็กพรีเมียม E พรีเมียมอี
511
สว่างสว่าง
เอว36ยาว32ไซส์36นี่ก็ ไซส์เขาตามหานะ แบ็คเข้มเข้ม
ไป ไม่บอกเลย ไอ้นู่นคนละแบบกัน510 29ยาว30 510 29ยาว30
511 เอว34ป้ายอา สีเทาควันบุหรี่
510
มันสว่างวูบวาบกดหน่อยนั่งอยู่ข้างหน้าแล้ว
510 เอว31ยาว32 510นี่ทรงมันสวย
กดแล้วมันกดนั่งอยู่ข้างหน้านะอันนี้มันสว่างอ่ะ
ถ้ามันสว่างกดหน้าจอ
ถ้าไม่ถ้ามันดับอ่ะเปิดหน้าจอ
ถ้ามันสว่างไงเตะหน้าจอ
อ๋อ
510
510 เอว28
นี่เข้มมากตัวนี้511 29ยาว32งานอียิปต์ ป้ายโคตรสวยเลยตัวนี้ เป่าแน่น ใบขาเดิมๆไซส์ดีนี่
511 เอว33
เวฟ
ไปกันเรื่อยๆ
511พรีเมียมอีป้ายอ่ะ
สว่างไปเร็ว
พรีเมียมอีป้ายอ่ะ
511 Big E
นี่บิ๊กอีไปแล้วเนี่ย
พรีเมียม
พรีเมียมอี511พรีเมียมอี
นี่ สนิมเขียว511 เอว36อย่างสวย ยาว